ก็ต้องเร่งระบายออกช่วยกันทั้งตรงนี้มีทั้งกรมชลนั่นเลยไปหน่อยนะคือของพระองค์เจ้า มีปั๊มใหญ่เลยที่ดูดออกไปทางบางมะกงทางบางมะกงได้ฝั่งใต้ทางตะวันตกก็คือกรุงเทพดูดเข้าแล้วผมว่าขั้นแรกคือดูดระบายน้ำออก ถ้าเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยอาจจะปิดล้อมเป็น sub polder แล้วดูดออกเพื่อให้พื้นที่แห้งก็ต้องลงแต่ว่าต้องเอาตัว main ให้แห้งก่อนคือต้องเอาคลองหลักให้แห้งแล้วก็เริ่มมาดูแลพื้นที่ย่อย ระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ได้กลับเรียนท่านรัฐมนตรีแล้วว่าต้องดูแผนน้ำภาคตะวันออกทั้งหมดเลยเพราะว่ามันหลายจังหวัดไงแล้วตอนออกเนี่ยคือเมืองขยายมา แต่ปัจจุบันการระบายน้ำเนี่ยยังยังจำกัดดูคลองขนาดเล็กตื้นเขินตั้งแต่คลองสิบสามคลองพระองค์เจ้าชัยวชิตลงไปด้านล่างคลองด่านคลองสำโรง ต้องดูทั้งระบบเลย แล้วพวกนี้เป็นพื้นที่ที่สอดคล้องกับ อี อี ซี ขยายเมืองออกมา อันนี้เราต้องคุยกันกับรัฐบาล แล้วก็วางแผนร่วมกันเพราะว่ามันอยู่นอกขอบเขตกทมครับ
ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้ด่วนๆเนี่ยครับที่ที่เราจะช่วยชาวบ้านเนี่ยครับปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วนตอนนี้ที่เราจะช่วยชาวบ้านมีอะไรบ้างครับ
ผมว่าเรื่องเรื่องความจำเป็นพื้นฐานเลย
ครับ
อาหารยารักษาโรคการเดินทางชาวบ้านเขาออกไม่ได้แล้วก็น้ำมันเริ่มเน่าเหม็นแล้วแต่ว่านี้ถ้าเกิดสามารถทำพื้นที่ให้มีที่แห้งได้บ้างเช่นทำปิดล้อมแล้วดูดออกก่อน
อืม
อย่างน้อยมีพื้นที่ที่แห้งที่ยังมีทำกิจกรรมต่างๆได้
ครับ
แล้วก็เรื่องการเดินทางชาวบ้านออกไม่ได้จะมีรถเข้ามาเช้าเย็นจังหวะให้ออกไปจากตลาดกลับเข้ามาอะไรเงี้ย
ครับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าครับในเขตลาดกระบังมีหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านที่ถูกน้ำล้อมแล้วก็มีหมู่บ้านที่ถูกท่วมขังนานกว่าเจ็ดวันนะครับเขาอยากให้แก้เร่งด่วนมันมีแนวทางที่จะเป็นไปได้เอาน้ำออกจากหมู่บ้านได้ไหมครับ
ก็พื้นฐาน ใช่ ผมว่าก็ต้องก็ต้องตอนนี้ต้องไล่ถนนหลักก่อน
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยถนนแต่ว่าปัญหาคือว่าถนนย่อยหมู่บ้านย่อยพวกนี้ถนนหลักแห้งแล้วก็ไม่ออกค้าง
อืม
เพราะเหมือนน้ำที่ไหลเข้าไปในถ้วยพอน้ำข้างนอกแห้งถ้วยยังน้ำเต็มอยู่มันก็ต้องดำเนินการท่านผอเขตต้องรู้หมดเลยว่าตรงไหนที่มีน้ำท่วมขังแล้วก็เริ่มเข้ามาซับน้ำออก
ครับ
ก็ต้องเป็นขั้นตอนไปครับ
ปัญหาที่มันติดขัดอยู่ตอนนี้ครับที่มันแตกต่างจากปีที่ผ่านมาทำให้น้ำมันระบายได้ช้ามันเกิดจากอะไรครับ
ไม่แต่คือตอนนี้ถ้าบอกว่าณวันนี้ฝนตกเดือนกันยาเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าตัวเลยคือเป็นสองเท่าตัวแต่ก่อนประมาณร้อยกว่ามิลณวันนี้สามร้อยมิลในเดือนกันยางั้นเดือนกันยาเนี่ยน้ำลงที่ลาดกระบังเร็วมากเร็วกว่าที่เคยเห็นมาทำให้การระบายน้ำมันมันช้าแล้วก็ไม่ใช่ว่าลาดกระบังพื้นที่โดยรอบไม่ว่าจะเป็นแปดริ้วปากน้ำก็เต็มหมดทำให้การระบายออกไม่ได้อย่างที่ท่านกรมชลประทานอธิบายเมื่อกี้น้ำในพื้นที่มาเจ็ดร้อยยี่สิบหกล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ อืม
เพิ่งระบายไปสี่ร้อยกว่าเองนั้นเหลืออีกสองร้อยกว่าที่ต้องระบายออกนั้นกทมเองก็ไม่สามารถจะระบายออกด้านข้างด้านล่างได้ก็ต้องระบายด้านในก็ทำให้การระบายช้าลงก็เป็นเป็นข้อจำกัดเรื่องกายภาพบวกกับฝนที่ตกหนักมากกว่าเดิมในเดือนนี้ถึงสองเท่า
ครับ ท่านครับแล้วน้ำที่มันยังหน่วงอยู่ทางทางหนองจอกอะครับเอ่อจะมีผลกับชาวหนองจอกไหม
ก็มันก็จะไหลมาเพราะเขาจะมีคลองบางอันเช่นลำปะทิวเนี่ยก็เอาน้ำจากหนองจอกเข้ามาด้วยแต่เราก็ก็ควบคุมก็ไม่เป็นไรก็ต้องเฉลี่ยน้ำกันคือต้องดูแลทุกพื้นที่อ่ะ
พอจะเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าชาวบ้านบางคนเสนอว่าอยากให้มีการระบายน้ำมาทางลาดกระบังทางสุวรรณภูมิบ้างเพราะว่ามีระบบการระบายน้ำที่ดีกว่าอันนี้มันจะสามารถช่วยได้ไหมครับ
คือไอ้ประสิทธิภาพคลองก็ไม่ดีนะสุวรรณภูมิดีแน่นอนในตัวเขาเองนะแต่การนำน้ำมาถึงไม่ใช่ง่ายเพราะมันมีทั้งแอ่งกระทะคลองตื้นเขินมีสิ่งปลูกปลูกล้ำเมื่อทำได้ก็ทำแล้วเรียนนักเรียนนักเรียนว่าสุดท้ายแล้วต้องทำ ทางด่วนน้ำภาคตะวันออกผมต้องคิดระบบใหม่เลยที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ลงชุดลงได้เร็วก็จะลดภาระ
ครับ
ทั้งของพระเจ้าพระยาของบางปะกงงอ่ะแล้วอนาคตคงต้องมีการวางแผนตรงนี้ให้ให้ดีขึ้นครับแต่ไม่ได้
ครับ
คือจริงแล้วต้องบอกว่าน้ำท่วมกรุงเทพผมเนี่ยมันเป็นพื้นที่จำกัดเนาะ
ฮะ
พื้นที่ส่วนใหญ่กรุงเทพไม่ได้ท่วมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่เป็นที่ปลอดภัยอย่างลาดกระบังอาจจะมีทางบางเขนซึ่งแห้งแล้วดอนเมืองแห้งแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคำว่าคือกลัวจะตื่นตระหนกกันนะแต่จริงแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักจริงๆพื้นที่ผมว่าน่าจะประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพหรอกถ้ากรุงเทพส่วนใหญ่ยังแห้งอยู่ยังไม่มีปัญหาแล้วสัญจรไปได้แต่ลาดกระบังยังหนักมันต้องทุ่มเทมาตรงนี้แต่ต้องเรียนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ยังยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับ
ตรงนี้คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าน้ำจะ
คือตามถามคนที่อยู่หน้างานถ้าไม่มีฝนตกมาเพิ่มคิดว่าห้าวันก็น่าจะปกติแต่เดี๋ยวสักสองวันน่าจะลดอย่างเมื่อวานก็ลดไปสิบเซนละขออีกสิบเซนน่ะก็จะดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
แล้วพอมันลดเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับเอาน้ำท่าเข้ามารวมกันก่อน
อืม
งั้นช่วงสิบเซนแรกจะยากแต่ว่าสิบเซนหลังก็จะเร็วขึ้นละเพราะน้ำที่อยู่ตามท่าต่างๆมันลงมาหมดละ
ครับ
ก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นครับ
ท่านผู้ว่าครับผมขออีกหนึ่งคำถามขอโทษนะครับพอดีว่าเออชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าปริมาณฝนมันเยอะเขาเข้าใจแต่ว่ามันมีเรื่องของการบริหารจัดการหลังจากนี้ครับการบริหารจัดการเราจะทันกับสถานการณ์ที่มันอาจจะวิกฤตกว่านี้ไหมครับ
ครับ คือเผอิญ ไอ้ถ้าเกิดเป็นน้ำฝนเนี่ยการบริหารจัดการมันค่อนข้างตรงไปตรงมา
ครับ
ก็คือเอาออกคลองแล้วก็ออกให้เร็วที่สุดทั้งสองฝั่งอ่ะอันนี้แล้วก็พยายามทำเต็มที่แต่การบริหารจัดการที่พูดถึงหมายว่าน้ำจากเหนือน้ำจากอะไรยังไม่มีผลตอนนี้
ครับ
มันเป็นเรื่องอีกอนาคตน่ะซึ่งอันนี้ก็คงต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่นแต่ปัจจุบันน้ำฝนเนี่ยการบริหารจัดการผมว่าค่อนข้างตรงไปตรงมาคือต้องดันออกให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามระดมจากทุกหน่วยงานมา
อืม
ก็ให้
ขออีกคำถามนึงครับท่านท่าน
ความมั่นใจว่าทำเต็มที่ครับ
ครับผู้ว่า
มีสระว่ายน้ำหน้าบ้าน
พื้นที่ที่ท่วมส่วนใหญ่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพชั้นในและตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่
เป็น ท่วมที่เกิดขึ้น ในเขตลาดกระบังนะครับก็เปิด
อ่าครับ
จะมีข้อสั่งการอะไรเพิ่มเติม
ให้เช่าแต่ว่า
สั่งการแล้วว่า
ถ้าเกิดว่า
น้ำหน้าบ้านเนี่ย
ให้ไปเปิดท่อดูให้หมดเลยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องอุดตันเนี่ยให้หยุดการก่อสร้างก่อนเลยจนกว่าจะแก้ปัญหาได้ก็จริงนะจากหลายจุดเลยอย่างเช่นถนนเทพรักษ์ทางรถไฟบางบางอาจจะมีคืออาจไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เหมือนก็มีทรายแล้วพอฝนตกมามันช้าลงในท่อ
อืม
มันก็ต้องให้เร่งให้เปิดฝาไม่ได้สั่งการท่านรองวิษณุไปแต่เมื่อวานแล้วว่าให้ไปไล่ตัวอีกทีนึงเปิดฝาท่อดูถ้ามีอุดตันต้องมาแก้ตรงนี้ก่อนครับ